สวัสดีครับ พวกเราทีม Mango Mango จากโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเครื่องคัดเกรดมะม่วงน้ำดอกไม้ ด้วยเทคนิคโครงข่ายประสาทเทียมแบบสังวัฒนาการและประมวลผลภาพ น้ำดอกไม้ Grading Machine by using Convolutional Neural Network and Image Processing Technique
จากภาพจะเห็นสถิติรายได้การส่งออกของมะม่วงและสถิติปริมาณการส่งออกของมะม่วงของไทยนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้เป็นผลไม้เศรษฐกิจที่มีความสำคัญต่อประเทศไทย เนื่องจากเป็นสินค้าส่งออกที่สร้างมูลค่าเศรษฐกิจ และสร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้ทางผู้พัฒนาจึงเล็งเห็นปัญหาในการคัดแยกมะม่วง และได้คิดค้นเครื่องคัดเกรดมะม่วงน้ำดอกไม้ เพื่อลดข้อผิดพลาดในการคัดแยกมะม่วง ลดการพึ่งพาแรงงานมนุษย์ทำให้สามารถเพิ่มผลผลิตและรายได้ให้กับภาคการเกษตร ตัวอย่างชิ้นงานเครื่องคัดแยกมะม่วงน้ำดอกไม้ เราจะลำเลียงมะม่วงผ่านสายพานโดยมีกล้องตรวจจับ เมื่อประมวลผลเสร็จมะม่วงจะถูกผลัก โดยมอเตอร์จะทำการหมุน เก้าสิบ องศาเพื่อให้มะม่วงลงในช่องเกรดของตัวเอง จุดเด่นของผลงาน สามารถตรวจจับรอยช้ำจุดดำบนผิวมะม่วง สามารถตรวจจับมะม่วงได้ทั้งสองด้าน เกษตรกรและภาคอุตสาหกรรมสามารถเข้าถึงได้ เพราะมีราคาของเครื่องไม่สูงมาก ลดเวลาในการคัดแยกและได้มะม่วงที่มีคุณภาพเพื่อการส่งออก
หลักการคัดแยกมะม่วงทางเราใช้ สอง เทคนิคมีดังนี้ หนึ่ง การคัดแยกมะม่วงแบ่งออกเป็น สี่ คลาส A B C และ D โดยใช้หลักการ Object Detection โดยใช้โมเดลที่มีชื่อว่า YOLO สอง การจำแนกมะม่วงที่มีรอยช้ำ โดยใช้อัลกอริทึม เค เอ็น เอ็น เพื่อตัดสินว่ามะม่วงมีความคล้ายคลึงหรือใกล้เคียงกับประเภทที่มีรอยช้ำมากแค่ไหน ภาพการแบ่งคลาสมะม่วง หลักการแบ่งคลาสมะม่วง มะม่วงเกรด A ความเสียหายของมะม่วงน้อยกว่าร้อยละห้าของผลมะม่วง มะม่วงเกรด B ความเสียหายของมะม่วงมากกว่าร้อยละห้าแต่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบของผลมะม่วง มะม่วงเกรด C ความเสียหายของมะม่วงมากกว่าร้อยละสี่สิบแต่น้อยกว่าร้อยละหกสิบห้าของผลมะม่วง มะม่วงเกรด D ความเสียหายของมะม่วงมากกว่าร้อยละหกสิบห้าของผลมะม่วง
ภาพกระบวนการคำนวณขนาดของมะม่วง โดยเราจะใช้สูตรวงรีในการคำนวณขนาดมะม่วง
ภาพผลการเทรนโมเดลคัดแยกมะม่วง โดยมีความแม่นยำร้อยละเจ็ดสิบห้า ภาพผลการจำแนกด้วยรอยช้ำของผิวมะม่วง โดยมีความแม่นยำโมเดลร้อยละแปดสิบสามจุดสามสาม หลักงานการทำงานของเครื่องคัดแยก เมื่อเริ่มการทำงานจะทำการรับข้อมูลภาพ หลังจากนั้นตรวจสอบเงื่อนไขว่าพบมะม่วงหรือไม่และอยู่ในคลาสใด เมื่อพบมะม่วงในคลาสที่กล่าวไปข้างต้น จะทำการส่งค่าไปยังมอเตอร์เพื่อคัดแยกมะม่วง
กลุ่มลูกค้า มะม่วงสายพันธุ์น้ำดอกไม้ เป็นที่นิยมในการส่งออกค้าขายต่างประเทศ การส่งออกต้องมีการคัดคุณภาพก่อนการส่งออก ดังนั้นเครื่องคัดแยกมะม่วงน้ำดอกไม้จึงตอบโจทย์สำหรับเกษตรกรที่ปลูกมะม่วง เครื่องคัดแยกมะม่วงมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีสวนมะม่วงขนาดใหญ่ และต้องการคัดแยกและคัดเกรดผลผลิตอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ส่งออกมะม่วงไปยังประเทศอื่น ๆ เพราะรับประกันว่าจะส่งออกเฉพาะมะม่วงที่คุณภาพสูงเท่านั้น เครื่องคัดแยกมะม่วงน้ำดอกไม้ส่งผลดีต่อรัฐ ประชาชน สังคม และชุมชนอย่างไร หนึ่ง การส่งออกมะม่วงไปยังต่างประเทศสามารถสร้างรายได้ให้แก่ภาคการเกษตรของไทยได้อย่างยั่งยืน เพราะเชื่อมั่นว่าด้วยคุณภาพที่ได้มาตรฐานและโดดเด่นในเรื่องของรสชาติ มะม่วงของไทยจะเป็นอีกหนึ่งสินค้าการเกษตรที่สามารถส่งออกได้ต่อเนื่องในระยะยาว สอง ส่งผลให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น เพราะลดค่าแรงงานในการคัดแยกมะม่วง เป็นการลงทุนเพียงครั้งเดียวเพื่อลดต้นทุนในการจ้างแรงงาน